ครับมันก็จะไปคุยเรื่องอื่นกันนะครับว่า นะขนาดทุกวันนี้นะครับคนดูแทบจะไม่มี นะครับนะขนาดอยู่เคียงข้างจำเลยนะ ถ้าอย่างเราเนี่ยก็คนดู200ก็ถือว่าหรูแล้ว นะครับขนาดยืนอยู่เคียงข้างจำเลยนะครับถ่ายจำเลยด้วยนะครับคนดูเท่าไหร่นะครับ นะครับ65 70คนว่าสั่น นะครับโอ้ยตายห่าแล้วนะครับวาลินแสงมีนะครับมีนะครับคนที่หลักร้อยมีไม่กี่คนนะครับเห็นไหม มีหลักร้อยมีไม่กี่คนนะครับหลัก500 600ไม่เกินพันนะครับมีไม่กี่คนนะครับนะครับ 2-3 ช่อง นะครับนะ 2-3 ช่องนะครับช่อง อื่นๆนะ มากสุดก็100กว่านะครับไม่ถึง100ก็มี นะครับนี่แหละเราลุงมงคลนะครับนะครับลุงมงคลจึงภูมิใจนะครับเห็นไหมเรามีนะครับเป็น100 200นะครับเราไม่ได้ยืนอยู่เคียงข้างมันเลยนะครับเนี่ยนะ แม่วิไลหัวใจสองดวงนะครับว่าเล่นแสงมีหัวใจสามดวงเล็กๆมาแล้วค่ะนะครับนะ แล้วมันจะหนีไปไสนะครับลุงมงคลบอกแล้วนะครับว่าจำเลยนะนะครับว่าจำเลยนะมันยากนะครับนะจำเลยยากที่จะต่อกรนะครับนะ จำเลยยากที่จะต่อกรกับ เขาเรียกว่าอะไรนะครับจำเลยยากที่จะต่อกรกับทางอัยการ นะครับ นะครับดูหน้าทีมกฎหมายเขาดิ นะครับ หน้าทีมกฎหมายเขาไม่สู้แล้ว นะครับเขาไม่เอาแล้วเขาไม่สู้แล้ว นะครับจริงๆนะครับทีมกฎหมายเขาไม่เอาแล้วนะครับนะครับหน้าทีมกฎหมายเขาเนี่ยครับ มันเหมือนกับมันล้าแล้วอ่ะนะครับ เพราะว่าจำเลยนะครับไม่อยู่กับร่องกับรอยนะครับจำเลยเนี่ยนะไม่อยู่กับร่องกับรอย นะครับป้าถอนร้องไห้ทำไมลุงนะครับนะลุงมงคลก็ไม่รู้นะครับอกหักหรือเปล่านะครับอ้าวนะครับมีป้าถอนร้องไห้ด้วยเหรอนะครับ นะครับตายหาแล้วนะครับนะ ป้าถอนเรา นะครับต้องโทรถามด่วนนั่นป้าถอนร้องไห้ทำไมนะครับนะ นะครับทนายเขาสู้นะครับจนเงินเนี่ยจำเลยหมดหรือเปล่านะครับสดใสนะครับเจริญผลมีส่วนนะครับมันก็ให้กำลังใจไปเรื่อยเรื่อยๆนะครับนะให้กำลังใจไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมนะครับจำเลยไม่ปรึกษามันก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่นะครับก็เอากันไปเรื่อยๆนะครับบางทีมันอาจจะรับเหมาไปแล้วก็ได้นะครับเท่านั้นล้านเท่านี้ล้านก็ว่าไปอันใช่นะครับแกร้องนะครับนะตายหาแล้วนะครับนะหรือว่านะครับผัวไปอยู่ข้างจำเลยหรือเปล่าไม่รู้นะครับว่า นะครับนะโอ้ยนะครับเสียใจมากอะที่ผัวให้ขึ้นไปแทนนะครับไปชกแทน นะครับเมื่อถ้าเป็นค่อยนะครับเอ้ยนะครับนะลุงแล้วก็วันนี้นะครับทีมกฎหมายนะครับแถลงหรือเปล่าคะนะครับแถลงนะครับแต่ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรเขาไม่ได้แถลง นะครับไม่ได้แถลงเลยนะครับไม่มีอะไรแถลงก็ไปถามกันนิดๆหน่อยๆนะครับเขาว่าเรื่องในชั้นศาลเขาไม่กล้าพูดนะครับว่า นะครับนะไม่กล้าพูดนะครับ นะครับเมื่อก่อนนะครับเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างมากนะครับนะตอนนี้นะครับไม่พูดดีกว่านะครับนะ นะครับ นะครับลุงก็ไม่ให้พูดอะไม่พูดดีกว่า <laughs> แล้วก็ลุงไม่ให้พูดนะครับนะเดี๋ยวนี้เราลุงป้าไม่ให้พูดแล้วนะนะครับนะครับพวกมือนะก็เงียบปากง่ายก็เงียบปากไปนะครับงวดที่แล้วนะครับเห็นไหมนะครับท่านนายนะครับมากันหลายคนงวดที่แล้วนะครับจำเลยนะครับเห็นไหมFC ให้ตังไปนะครับ 20,000 ค่ากับข้าว นะครับนะ แต่จำเลยไม่จ่ายนะครับจำเลยบอกว่าจี้มิจ่ายให้หน่อย <laughs> นะครับว่า นะครับงวดนี้ก็เลยนะครับไม่มีค่าอาหารนะครับเนี่ยมา3 คนนะครับเนี่ยกินส้มตำที่ลองมา5 คนดินะครับท้องเสียหรือเปล่าไม่รู้นะครับนานเดานะครับป้าถอนเสียใจเรื่องสงสารจำเลย พระน้องนะครับตามหมอก็จัดนะครับหนักจำเลยนะครับนะคุณจุตินากินนะครับนะนะครับมันจะสงสารมันทำไมนะครับนะ สงสารก็ย้ายไปเลยนะครับนะ สงสารก็ย้ายไปเลยนะครับนะอย่าดราม่านะครับนะอย่าดราม่าอย่าทำเป็นคนใจดีนะครับป้าถอนนะครับนะเดี๋ยวโดนเสยคางเขาให้นะครับนะมาถึงขั้นนี้นะทำมาเป็นสงสารนะครับเป็นแม่ใจบุญนะครับนะเดี๋ยวให้บูมน้อยเสยคางให้เลยนะครับ <laughs> นะครับนะครับยังไม่เจอบูมน้อยมั้งนะครับเดี๋ยวบูมน้อยเสยคางแล้วจะหนาวนะครับ <coughs> นะคุณวัฒนาหัวใจซอ